วันนี้เราจะพาทุกคนขับรถกว่า 2,000 กิโลเมตรจากกรุงเทพไปสิงคโปร์กันนะ
คือพอเราเลี้ยวผิดแล้วเนี่ย สิ่งที่เราต้องทำก็คือทำใบอนุญาตขอกลับรถจากทางฝั่งมาเลและสิงคโปร์
มาดูกันว่าการเดินทางกว่า 50 ชั่วโมงเนี่ยจะคุ้มค่าแค่ไหน
เฮ้ยไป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 อะไรอะอะไรกันอุ้ยอุ้ยสาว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  ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 4 ทุ่มครึ่ง ซึ่งเรากำลังจะเดินทางขับรถไปยังประเทศสิงคโปร์ ซึ่งระยะทางทั้งหมดมันอยู่ที่ 1,850 กิโลเมตร เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าการขับ EV ไปยังประเทศสิงคโปร์มันจะคุ้มไหมแล้วใช้เงินทั้งหมดเท่าไหร่ ตอนนี้เราก็มาจอดชาร์จครั้งแรกนะ รู้สึกจะ 186 บาท ตอนนี้ก็ขับมาแล้วประมาณ 360 370 โลแล้วยังเหลืออีกยาวไกล ไปกันต่อ ตรงนี้คือประจวบคีรีขันธ์บางสะพานตอนนี้ก็เป็นการจอดชาร์จครั้งที่ 2 แล้วนะ ตรงนี้อยู่ที่ปลายชุมพรกำลังจะเข้าสุราษฎร์แล้ว รอบนี้ชาร์จไป 180 บาท สว่างคาตาอีกแล้ว ประเด็นคือช่วงนี้มันเป็นช่วงหยุดยาวปีใหม่ เพราะฉะนั้นสำคัญคือเวลาจะชาร์จต้องวางแผนดีๆ เพราะช่วงนี้เนี่ยมีการแข่งแย่งกันชาร์จพอสมควรคนชาร์จเยอะ ปกติเวลาเรามาต่างจังหวัดอ่ะมันจะไม่ค่อยเต็มเวลาช่วงกลางคืนหรือช่วงเช้าๆแต่คือตอนนี้ถ้าไม่จองไม่ได้ชาร์จบอกเลย ตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะ ก็ชาร์จครั้งที่ 4มันจะดูดปากไหมเนี่ย เดี๋ยว ไม่ใช่ไม่ครั้งนี้ก็คือ 153 บาท จากนี้เดี๋ยวเราจะขับไปที่สงขลาเพื่อไปชาร์จที่หาดใหญ่ พอเราไปชาร์จที่หาดใหญ่เนี่ยจะเป็นการชาร์จครั้งสุดท้ายในประเทศไทยและหลังจากนั้นเนี่ยเราจะข้ามไปยังฝั่งมาเลแล้ว เราก็ไม่เคยชาร์จที่อ้าวดึงไม่ออกอีกแล้วเดี๋ยวเราไม่เคยชาร์จที่มาเลมาก่อน เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่รู้ว่าเราจะต้องเจอกับปัญหาอะไรบ้าง รวมถึงการที่เราจะเอารถข้ามไปยังฝั่งมาเลเนี่ยจะต้องใช้เอกสารอะไรบ้าง แล้วก็การข้ามจะยากลำบากขนาดไหน เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกัน แต่ตอนนี้เราไปหาดใหญ่จังหวัดสงขลากันก่อนหาดใหญ่สงขลา ตอนนี้เรามาชาร์จครั้งสุดท้ายที่หาดใหญ่ค่าชาร์จอยู่ที่ 254 บาท ต่อจากนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะขับไปที่ด่านสะเดาเพื่อข้ามด่านไปยังมาเลแล้วนะ สิ่งที่คุณต้องมีในการข้ามด่านแน่ๆก็คือป้ายวงกลมมาเลอย่างนี้นะ วิธีทำก็คือคุณจะใช้หนังสือจดทะเบียนรถที่แปลเป็นภาษาอังกฤษและเตรียมไปทำที่หน้าด่านได้ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือสติกเกอร์ทะเบียนรถภาษาอังกฤษประเด็นคือตอนนี้ฝนตกแล้วเราจะต้องแปะมันลงไปตั้งนานก็ไม่ตกแปะลงไปแล้วนะกลางไหมเนี่ยเฮ้ยแปะสวยอยู่เหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ยคุณรับจ้างแปะสติกเกอร์ดีไหมตอนมันแห้งๆก็ไม่ติดเนาะ เอาสวยอยู่ได้ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ด่านพรมแดนขาออก ซึ่งเราชาร์จรถไปทั้งหมดจนมาถึงชายแดนมาเลเซียเนี่ย756 บาท ซึ่งตอนนี้เดี๋ยวเราจะเอาเอกสารแล้วก็พาสปอร์ตเนี่ยไปยื่นเพื่อผ่านแดนฝั่งไทยก่อน แล้วค่อยขับรถเอาทุกคนข้ามด่านไป ตอนนี้ก็คือเรายื่นเอกสารเรียบร้อยแล้ว เรากำลังจะผ่านโอ้โห ทุกคนรถติด นี่ขนาด 3 ทุ่มแล้วนี่ครึ่งชั่วโมงแล้วรถยังติดอยู่และด่านปิด 5 ทุ่มจะทันไหมเนี่ยจะได้ออกไปไหมเนี่ยรถติดเกือบ 40 นาทีเมื่อกี้ในด่านไทย ตอนนี้เราอยู่บนถนนของมาเลเซียเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ด่านจะปิดตอน 5 ทุ่ม แต่เราดูจากแผนที่แล้วข้างหน้าเราคิดว่ารถน่าจะต้องจอดต่อติดกันอีกแล้วใช่หรือไม่ รถไม่เยอะนะทุกคนเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนใจแล้วรถเยอะอันนี้มันแวนกับบัสอะ บัสกับแวนนะเรามาทางนี้ดีกว่าตอนนี้ก็เรากำลังขับรถจะครบ24ชั่วโมงอีกแล้วนะเราก็กำลังจะถึงด่านแล้วเราติดตรงนี้มาประมาณชั่วโมงหนึ่งได้ดูเหมือนว่าเขาจะต้องลงจากรถเพื่อไปปั๊มพาสปอร์ตกันทุกคนนะที่อยู่บนรถแล้วก็จะตรวจกระเป๋าด้วยตรงนี้น่าจะเป็นด่านชื่อว่าบูกิตฮิตัมอะไรสักอย่างนี่แหละตอนนี้เราก็ออกมาจากการตรวจพาสปอร์ตแล้วก็ตรวจสัมภาระบนรถเรียบร้อยแล้วตอนนี้เราอยู่บนถนนของมาเลเซียจุดหมายต่อจากนี้เราน่าจะไปที่สุไหงเปตานีเพื่อที่จะไปดูจุดชาร์จจากตรงนี้เนี่ยไปถึงสุไหงเปตานีก็อีก100 กว่าโลเหมือนกันต่อจากนี้เดี๋ยวเราต้องขึ้นทางด่วนนี่คือเขาให้ไม้มาด้วยใช่ไหมเนี่ยอันนี้เป็นบัตรทางด่วนซื้อมาเท่าไหร่ซื้อจากฝั่งไทย200 บาทแต่ว่าไม่มีเงินในบัตรต้องไปเติมที่เซเว่นเขาให้ไม้นี่มาด้วยนะเพื่อที่จะมาใส่บัตรเนี่ยเวลาแตะเราจะได้แบบยื่นไปแตะได้ง่ายขึ้นนะเฮ้ยอันนี้สะดวกดีนะคือในบัตรเนี้ยมันยังไม่มีเงินเพราะฉะนั้นเราจะต้องไปหาที่สำหรับเติมเข้าไปด้วยซึ่งเขาบอกว่าเติมได้ที่เซเว่น เติมไป50ริงกิตประมาณ450 บาทตอนนี้เราอยู่ท่ามกลางเมืองฮิตัมเราสัญญากันไว้แล้วว่าเราจะพามาดูสิงโตพ่นน้ำ
อ๋อโอเค
ที่สิงคโปร์
สิงคโปร์ของจริงอะนะ
อีก800 กว่าโล
แล้วเราไปนอนไหนก่อน
นอนฮิตัมไหมบุกิตฮิตัมเนี่ยพูดดิ
ยาก บุกิฮิตัม
แต่เดี๋ยวเราไปนอนสุไหงปัตตานีเหมือนเราจะได้ใช้อันนี้แล้วมันต้องเข้าช่องไหนก่อนนี่เลยอันกลางนี่เลย Touch 'n Go ใช่ปะวะ อันนี้สวัสดีครับ ฮัลโหล ไหน ทัดตรงไหน อ๋อตรงนู้น <laughs> ข้างหน้าอ๋อยังไม่ใช่เหรอกูมีไม้ Touch 'n Go กูจะ touch เอาใช้ได้ใช้ได้เฮ้ยมันสะดวกเลยทุกคนกูยื่นมาที่กูมี เฮ้ยเท่เว้ย นี่กูมีเปล่า ปรากฏว่าบัตร <laughs> เดี๋ยวบัตรปลิวแม่งหลุดหายไปเก็บก่อนลมแรง คุณเคยประสบปัญหาที่คุณจะไปแตะการ์ดอะไรตรงเวลาเข้าห้างไหมล่ะ แล้วคุณต้องยื่น <laughs> มือไปแล้วไม่ถึงอ่ะเฮ้ยอันนี้ช่วยได้จริงๆนะเดี๋ยวก่อนเขาบอกว่าเขาขับตรงนี้เขาขึ้นว่าขับได้60กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ว่า มาเลแซงไปจน10คันนะกูว่า120อย่างต่ำ120ก็เกินกูว่า140แหมคนไทยเรายอมไหมล่ะอ๋อไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวตำรวจจับแล้วไม่คุ้มเมื่อกี้เราขับมาแล้วมีรถตำรวจไล่จับคนขับรถเร็วด้วยเพิ่งแตะไปเมื่อกี้ มาให้กูแตะอีกแล้ว เมื่อกี้อุตส่าห์จะชมว่าเฮ้ยทางด่วนของที่นี่ไม่แพงนะ เมื่อกี้10กว่าบาท15 16 บาทให้กูแตะอีกแล้วใช่ไหม แตะนี่กูมีทุกคนมาเลเซียชาวมาเลเซียนี่ดูกูแตะ แน่แน่กูมีทุกคน อีกแล้วเหรอ เฮ้ยอันนี้มันไม่ถึง เฮ้ยอันนี้มันไกลตอนนี้เราน่าจะถึงสุไหงเปตานีแล้วมั้งเนี่ยคุณพร้อมไหม
นี่ไงเราโหลดมาแล้ว
เขาใช้แอปอะไรจอมชาร์จ
จอมชาร์จ
แพงไหมอ่ะถ้าชาร์จออกมาแล้วมัน 7,000 กว่าบาทนี่ทำไงวะเนี่ย
7,000
คือเขาบอกว่าที่เนี่ยน้ำมันมันถูกใช่ไหมแต่ไฟอ่ะแพงกูจะชาร์จก็ยังไม่แน่ใจว่ามันจะเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะชาร์จเนี่ยมันจะใช้เงินเท่าไหร่ลองดูว่ามีไฟไหมลองเอาลิ้นแตะๆดูไหมมันเฉียดปุ๊บมัน 7-8 พันนี่ตายเลยนะเพราะบางคนเห็นชาร์จแล้วโดนเป็นพันก็มีคือตู้นี้เราเลือกแบบเป็นคิดเป็นกิโลวัตต์
ถ้า7,000จริงๆ
พอมันวิ่ง200กูก็ดึงออกแล้ว <laughs> มือมึงจับไว้อย่างนี้เลยนะถ้าแม่งขึ้น 2,000 ปุ๊บกูกระชากออกเลยนะ
โอเค
คันนี้ชาร์จไป21กิโลวัตต์ถ้าคูณแล้วมันน่าจะประมาณ 200 ดอลลาร์
เท่าไหร่200อะไร 200อะไร
200 บาทกิโลวัตต์ละ 1.2 ริงกิตก็ประมาณ 8 บาทส่วนคันนี้คันเรา 28 กิโลวัตต์ก็น่าจะประมาณ 250 บาทมันก็ไม่แพงไหมตอนนี้เราก็อยู่กันที่สุไหงเปตานีเรียบร้อยแล้วเราใช้เวลาทั้งหมดเนี่ย25 ชั่วโมงกับ 23 นาทีซึ่งเวลา 25 ชั่วโมงเนี่ยรวมการขับอย่างเดียวเลยนะรวมถึงการชาร์จด้วยแต่เดี๋ยวเราจะเข้าไปนอนเพราะฉะนั้นเราจะหยุดเวลาไว้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเจอกันต่อคือตอนนี้ก็เช้าแล้วเรากำลังจะออกเดินทางไปยังมาเลเซียเฮ้ยไม่ใช่งงสมองตอนนี้ก็เช้าแล้วเรากำลังจะออกเดินทางไปยังสิงคโปร์กันต่อเป้าหมายของเราก็คือเมืองยะโฮบารูในประเทศมาเลเซียนะตอนนี้เมื่อคืนจับทิ้งไว้25 ชั่วโมง24 นาทีเรามาเริ่มจับเวลากันต่อว่าเราจะใช้เวลาทั้งหมดเท่าไหร่เพื่อข้ามไปถึงสิงคโปร์นะไปกันต่อฮะอ๋อยังไปไม่ได้ไฟแดงใช่ไหมตอนนี้เราก็มาถึงอีโปะเรียบร้อยแล้ว เราก็จะต้องมาแวะชาร์จอีก1รอบตู้นี้ราคา 1.5 ริงกิตต่อ1กิโลวัตต์ก็ตก11 บาทนิดๆแพงกว่าไทยช่วง off-peak ประมาณเท่าตัวค่าชาร์จแพงกว่ากันเท่าตัวตู้ที่เราชาร์จเมื่อวานน่ะมันถูกกว่านี้เมื่อวานมันตกแค่9 บาทเราก็ใช้แอปเดิมนะจอมชาร์จมันเหมือนมันโคของทุกเจ้าอ่ะไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนอะนะกดแอปเดียวจบเลยนี่เราจะเห็นตรงนี้กิโลวัตต์ละ 1.5 ตู้นี้ไฟเข้า 69 กิโลวัตต์เลยทีเดียวไฟแรงแล้วก็แพงด้วย <laughs> เรียบร้อยสำหรับการชาร์จที่อีโป้ดึงไม่ออกเดี๋ยวอีโป้เดี๋ยวปลดล็อกให้ก่อนใครถือกุญแจอีโป้ราคาก็อยู่ที่250 บาทแต่ว่าได้แค่ประมาณ22กิโลวัตต์นะเมื่อวานได้เยอะกว่าเพราะว่ามันถูกกว่าที่ต่อไปน่าจะเป็นเซเลมบันเลยกัวลาลัมเปอร์ไปนิดนึงระยะทางน่าจะ270 กว่ากิโล 88% ตอนนี้วิ่งได้ประมาณ350 โลได้อะทางยังอีกยาวไกลสู่สิงคโปร์ไปกันต่อเปลี่ยนแผนนิดหน่อยตอนแรกเราว่าเราจะไปชาร์จที่เซเลมบันนะแต่ว่าตอนนี้เราขับทางด่วนรถค่อนข้างติดตรงนี้มันมีโลตัสอยู่ใกล้ๆกัวลาลัมเปอร์เราก็เลยตัดสินใจจะมาชาร์จที่นี่สักหน่อยนึงก่อนแล้วเราก็อาจจะจากเซเลมบันเนี่ยเราก็ไม่ต้องชาร์จแล้วก็ข้ามไปชาร์จที่มะละกาเลยทีเดียวเห็นว่ามันสะดวกเลยเลี้ยวเข้ามาเพิ่งเห็นว่าคิดเป็นนาทีนะทุกคนนาทีละ9 บาทอย่าอยู่นะโอเคชาร์จแล้วไปไม่อยากชาร์จนานแพงตรงนี้เราได้ประมาณ19กิโลวัตต์ราคา250อีกแล้วนะคือเวลาเราชาร์จถ้าเราชาร์จแบบคิดเป็นรายนาทีเนี่ยเราควรชาร์จเฉพาะในช่วงชาร์จเร็วของเรานะเพราะว่าถ้าแบตเกิน 80% น่ะมันจะยิ่งชาร์จช้าและใช้เวลามากขึ้นมันก็จะได้ไฟไม่คุ้มนะแต่ว่าไฟที่เราได้น่าจะเพียงพอต่อการไปชาร์จอีกครั้งที่มะละกานะ แล้วเราก็มาถึงที่ชาร์จที่มะละกา น่าจะเป็นการชาร์จครั้งสุดท้ายก่อนไปถึงยะโฮบารูชายแดน สิงคโปร์ ตัวนี้ก็กิโลวัตต์ละ 1.2 ริงกิต ตอนนี้เราก็อยู่ที่ยะโฮบารูเรียบร้อยแล้วนะ อีก 1 กิโลจากตรงนี้ก็คือชายแดนสิงคโปร์แล้ว แต่เราจะหยุดเวลาไว้ก่อน เพราะตอนนี้เนี่ยมันตี 2:30แล้ว เราใช้เวลาทั้งหมด 41 ชั่วโมง 39 นาทีจากกรุงเทพเพื่อมาถึงอีก 1 กิโลสิงคโปร์ เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีวันพรุ่งนี้เพื่อที่จะข้ามไปยังสิงคโปร์นะ ได้เวลานอน ขอนอนก่อนแล้วตอนนี้ไม่ไหวแล้ว ประเด็นคือตอนนี้เราเลี้ยวผิดนะฮะ ตรงนี้เราอยู่ในด่านมาเลเซียที่จะขับข้ามไปสิงคโปร์ เราไม่ได้ตั้งใจจะเอารถข้ามไป แล้วเราก็ไม่สามารถ กลับรถได้ เพราะเราเข้ามาถึงตรงนี้แล้ว กลายเป็นว่าเราจะต้องทำเรื่องขออนุญาตกลับรถ ทำเรื่องขออนุญาตกลับรถเว้ย พี่เขาไปไหนแล้วอ่ะ คือพอเราเลี้ยวผิดแล้วเนี่ย จากตรงเนี้ยมันจะกลายเป็นเส้นทางที่เขาจะให้เราข้ามไปถึงสิงคโปร์แล้ว แต่ว่าเราไม่ได้จะข้ามทางนี้ คือเราเลี้ยวมาทางนี้แล้วมันไม่มีทางกลับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือทำใบอนุญาตขอกลับรถจากทางฝั่งมาเลและสิงคโปร์ กลายเป็นเรื่องใหญ่ที่เราจะต้องขออนุญาตกลับรถนะทุกคน เกิดมาก็เพิ่งเคยทำขออนุญาตกลับรถ ไปได้เว้ย งง งง ตอนนี้คือกูงงแล้ว อ๋อ นี่ไงเจ้าหน้าที่มาให้เราทำเรื่องยูเทิร์น ยูเทิร์นอยู่ตรงนี้ ตอนนี้เป็นกฎหมายระหว่างประเทศเพื่อทำเรื่องการกลับรถ
Check your passport.
เช็คเช็ค This is for another car.
Okay, you go straight
Okay, thank you.
and you go to left.
Go to left.
Eh, yes, ke kiri.
ก็คือเราได้ทำเรื่องกลับรถเรียบร้อยแล้ว จากการเลี้ยวผิดนะ เขาจะขึงขังมากเพราะว่ามันตรงข้ามอันนี้ก็คือสิงคโปร์แล้วนะ คือเมื่อกี้เราก็คือโดนเรียกเข้าไปสอบถามว่าคุณ เขาก็ถามว่าคุณมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง แล้วก็บอกว่าเลี้ยวผิดกันมานะ พอเลี้ยวผิดปุ๊บมันไม่มีทางออก พอมันไม่มีทางออกปุ๊บ นั่นแหละครับ เรียบร้อย หวังว่าเราจะไม่เลี้ยวกลับเข้าไปอีกรอบหนึ่งนะ
นี่เดี๋ยวเราจะเข้าด่านละ
เดี๋ยวเขาตรวจ
ตรวจต้องทำอะไรบ้าง
บอกเขาว่าเราไปสิงคโปร์ใช่ไหม บอกเขาเมอร์ไลออนทำมืองี้เมอร์ไลออน
สิงคโปร์ นี่เหรอ
แล้วฟูฟู
ฮะ
ฟูฟูฟูด้วย
นี่พญานาคหรืองูเนี่ย
ไม่ใช่ มึงไปดูอะไร
เมอร์ไลออนสิงโต
บอกเดี๋ยวบอกเขาว่าเมอร์ไลออน
เมอร์ไลออนนะ
ทำมืออย่างงี้
นี่
ฟูฟู
โว้
น้ำออก ไม่ใช่ เดี๋ยวบอกเขานะ
ใช่นะ
เออใช่ใช่แต่อันนี้เขาจะถามว่ามึงไปไหนไง
ถามมาอ๋อแต่ละที่ไม่เหมือนกัน
ถ้าเขาถามว่าไปไหนบอกว่า
เมอร์ไลออน
ทำมือด้วย
ฟูฟู
ตอนนี้เรามาต่อคิว เพื่อรอผ่านตม.ตรงนี้เราอยู่กันมากี่ชั่วโมงละ
เออประมาณ40ละ
40 นาทีจะชั่วโมงแล้วยังไม่ขยับเลยแถวแถมโดนแทรกด้วย
ใช่ ไม่ขยับ
เราจะไม่ให้ใครแทรกอีกต่อไป เนี่ย อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ เฮ้ยไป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 อะไรอ่ะ อะไร อะไรกัน อะไรกัน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอะไร อะไร เฮ้ยเฮ้ยไปไปไปเฮ้ยเฮ้ยอะไร อะไร อะไร อุ้ยอุ้ยสาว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  อะไรวะอะไรวะงงงงงเอาอยู่ go first go first อ่ะลาลาลาโอเคล่ะโอเคล่ะโอเคล่ะ โอเคล่ะอ่ะงงเมื่อกี้เขาวิ่งสกูอะไรกันมา
กูไม่รู้เลยกูตามมาอย่างเดียวเลย
คือเมื่อกี้เรายืนอยู่กันเกือบชั่วโมงแล้วคนอึดอัดกันมากเพราะเขาเปิดไม่กี่ช่องไงเขาฮือกันก็คือเขาเปิดแถวใหม่
อ๋อ เปิดแถวใหม่เออ
เราก็เลยรีบวิ่งไปต่อนั่นเองนะไม่งั้นก็คือไม่ได้ข้ามอ่ะ
ใช่ก็ ไม่ได้ข้ามยันเย็นเลยอ่ะดูแล
40 กว่าชั่วโมงที่เราขับมา
เพื่อ
คุณจะไปดูอะไร
อ๋อเมอร์ไลออนครับ
ฮะเมื่อแล้วมันต้องฟู่ๆด้วยไหม
ฟูฟูอย่างงี้ไงที่มึงบอกกู
40 กว่าชั่วโมง
มันจะถ้ามันไม่ฟูให้กูตบหัวเลย
ไม่ต้องบอกทำไมวันนี้โหดวะอ๋อมึงหงุดหงิดไงต่อคิวมานานเนี่ย เดี๋ยวพอมันฟู่ปุ๊บเราดูเสร็จปุ๊บ
อ่ะ
40 กว่าชั่วโมงที่ขับมา
ก็ขับกลับเลย
ขับกลับเลย
เออ
ดูตัวเดียวพอ
ดูตัวพอละ
เราขับมา40 กว่าชั่วโมง
ใช่เมียเรียกละ
เมียเรียกให้กลับแล้วใช่ไหม
เออเมียเรียกให้กลับละ
ขับนานจัดเนี่ย
เออ
เดี๋ยวเราจะบอกด้วยว่าทำไม
เออ
เราไม่ขับรถข้ามไปเพราะว่าตอนนี้เรานั่งรถบัสไป
อ๋อ
เดี๋ยวเราจะบอกว่าทำไมเราไม่ขับรถจากมาเลเพื่อข้ามมาสิงคโปร์
แต่เมื่อกี้กูเหมือนเห็นมึงขับเข้าไป
อันนั้นเลี้ยวผิดเลี้ยวผิด
เดี๋ยวผิด เกือบไม่ได้ข้ามมาเกือบติดคุกแล้วนะ
ต้อง ใช่เลยคือเมื่อกี้เห็นคนเขาบอกมีคนใส่กุญแจมือด้วยใช่ไหม
เออ
คือเราอ่ะต้องไปทำเรื่องเพื่อขอกลับรถ
อ๋อเออ
จากทางการมาเลเซีย
คุยถึงแล้วเหรอ
เฮียโอเค thank you พูดถึงแล้วเหรอ
ถึงแล้วถึงแล้ว
กูแค่นั่งข้ามน้ำมาเนี่ยนะไม่ใช่คือประเด็นคือไอ้คนข้างหลังอ่ะมันบอกกู2 ริงกิตใช่แต่ไอ้คนที่ขึ้นก่อนเราอ่ะ
เออเสียละ
เขาหยอดไป1 ริงกิต
อ้าว
จริงๆมัน1 ริงกิต
ใช่
แต่กูหยอดไป2
เออ
ก็คือกูโดนหลอกแล้ว
เออ
ไม่ง่ายเลย
ง่ายเลย
โอเคตอนนี้ก็คือเราก็นั่งรถบัสมาถึงสิงคโปร์เรียบร้อยแล้วจะพาเพื่อนไปดูสิงโตพ่นน้ำฟู่ๆแล้วเดี๋ยวเราจะบอกเหตุผลว่าทำไมเราไม่เอารถข้ามมาเองนะทั้งนั้นที่ก็จอดอยู่หน้าด่านเดี๋ยวว่ากันอีกทีที่สิงโตพ่นน้ำมาถึงสิงคโปร์แล้วไง
ครับผม
เราต้องพูดให้เหมือนคนสิงคโปร์ด้วย
อีกแล้วเหรอ
ง่ายอันนี้ง่ายเลย
ง่ายง่ายง่ายกว่าเดิมนะ มามา
ถ้ามึงจะพูดอะไรให้ลงท้ายด้วยล่ะ
ล่ะ ล่ะนี่ก็คือประโยคไหน
เหมือนครับอะไรเงี้ยเหมือนครับ
อ๋อเหมือนครับ
ยังจะไปดูอะไรสมมติอันนี้เรือ
เรือล่ะ
อันนี้แม่น้ำ
แม่น้ำล่ะ
นี่ไงแม่น้ำ
แม่น้ำล่ะ
เนี่ยแม่น้ำ
นี่คือแม่น้ำแม่น้ำล่ะ
<laughs> นี่ถ้าเป็นประโยคคำถามให้เติมอาเข้าไป
ตัว อา
อา
แม่น้ำอา
แม่น้ำล่ะ
เรืออา
นี่เป็นประโยคคำถามนี่เขาถ่ายรูปล่ะ
แต่เอาแม่อา
ถ่ายเขาไหมล่ะ
แต่แม่อา
งงนกร้องอ่ะ
นกล่ะ
คนเดินอ่ะ
คนเดินล่ะ
ไอติมอ่ะ
ไอติมล่ะ
น้ำอ่ะ
น้ำล่ะ
เอ้ยเริ่มเป็นเลยเริ่มเป็น
ไหนมือไลออนครับ
ไม่ใช่ หรือว่าเขาย้ายแล้ว
ย้ายอีกแล้วเหรอ จากมาเลมานี่ยังไปย้ายไปอีก
หรือย้ายแล้ววะในที่สุด
ครับ
ทั้งหมดมันหนึ่ง
2,000 น่ะ
ทั้งหมดตีๆรวมๆกัน 2,000 กิโลเมตร
2,000 ครับผม
ที่เราขับมา เพื่อมาดูเห็นสิงโตยังเห็นสิงโตยัง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นจากไกลๆ
เห็นใครเนี่ยดูผ่านรูนี่ได้เลยเนี่ย
เนี่ย
ดูผ่านรูได้
เข้าไปใกล้กว่านี้ไม่ได้วันนี้เขามีงานปีใหม่เขาดาวไง
อ๋อ
มัน เลยดูพาไปดูได้แค่นี้ พอใจยังเห็นสิงโตยัง
ไม่พอใจกูต้องพอใจไหม
เห็นสิงโตยัง
เห็นแล้ว
เราเดินทางจากกรุงเทพเนี่ยด้วยการขับรถทั้งหมด 48 ชั่วโมง
ครับ
30 นาที เพื่อพาคุณมาดู
เมอร์ไลออน
ได้เห็นยัง
เมอร์ไลออนล่ะ
ร่มพังร่มบังด้วย <laughs> ร่มบังด้วยเห็นยัง เห็นยัง
กูเห็นแล้วกูว่า
โอเคยัง
กูไม่ดูแล้วอย่างอื่นนะ
เห็นหรือยังมึงดูอะไรอยู่
กู
ว่ามึงไม่ได้ดูเมอร์ไลออนแล้ว
ไม่ดูแล้วเมอร์ไลออนละ
เมอร์ไลออนอยู่ตรงนี้
เฮ้ยเมอร์ไลออนสวยว่ะ
เมอร์ไลออน
เมอร์ไลออนสวย
ไม่ใช่แล้วกูว่าไม่ใช่มึงคุยกับกูทางนี้
เป็นลายวัวเลย
48 ชั่วโมงเพื่อมาดูเมอร์ไลออน ได้เห็นจากไกลๆเพราะว่าเราเข้าไปไม่ได้ตอนนี้ปีใหม่ นะ
เดี๋ยวแว้งกลับไปก่อนเลย
ไม่ใช่สิก็ต้องกลับพร้อมกัน
กลับพร้อมกันเหรอ
เรามาแค่นี้จริงๆเหรอ
ใครไม่กลับกลับก็กลับ
โอเค 48 ชั่วโมงเดี๋ยวเราไปสรุปให้ฟังว่าเราเสียค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง
ครับผม
แต่เรามาดูแค่นี้จริงๆแล้วเราก็จะกลับเลยจริงๆ
แค่นี้แหละ กลับเลยมากลับบ้านเลย
ไปเราก็จะขับกลับอีก 48 ชั่วโมง
ครับ
ไป
สรุปค่าใช้จ่ายนะทั้งหมดก็จะมีค่าป้ายวงกลม สติกเกอร์ แล้วก็ประกันรถฝั่งมาเลเซีย 1,900 บาท ค่าชาร์จที่ไทย 756 บาท ค่าชาร์จที่มาเล 952 บาท ค่าทางด่วนตั้งแต่ด่านมาเลเซียจนถึงยะโฮบารูเนี่ย 636 บาท พอรวมค่าใช้จ่ายในการขับรถจากกรุงเทพมาจนถึงด่านพรมแดนสิงคโปร์เนี่ยก็จะอยู่ที่ 4,253 บาทนะ ซึ่งถ้ารวมค่าชาร์จแล้วก็ทางด่วนขากลับด้วยเนี่ยทั้งหมดเนี่ยก็น่าจะอยู่ที่ 6,700 บาทนั่นเอง และเหตุผลที่เราไม่เอารถข้ามไปสิงคโปร์เนี่ยก็เพราะว่าเราจะต้องจ่ายเพิ่มอีกเกือบ 5,000 บาท แถมยังต้องทำเอกสารล่วงหน้าในอีก 15-20 วัน ซึ่งดูแล้วก็น่าจะไม่คุ้มสักเท่าไหร่นะ แล้วก็เลยเลือกเดินทางจากยะโฮบารูเข้าสิงคโปร์ด้วยรถบัส ซึ่งเสียเงินเพียงแค่ 20 บาทก็ข้ามมาถึงสิงคโปร์ได้แล้วนั่นเองฮะ
สำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะใครที่ไม่กดติดตามอย่าลืมกดติดตามนะครับเรามีคลิปใหม่ขึ้นวันพฤหัส และใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ ขอจิ้มเข้ามานี้บึ้มเลย <laughs> น่าจะบึ้มเลยนะ อุ้ย